แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมจังโก้ซอบึงบางแพครับ
อะไรนะ
จังโก้ซอบึงบางแพครับ
น้องพูดไม่ค่อยเก่ง
อ๋อ
คอแห้งครับ
คอแห้ง จากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดราชบุรีครับ
คอแห้งจากราชบุรีครับผมเมื่อเช้าเนี่ย ทำทั้งหมดมาเกินเท่ากี่ปอนด์นะครับ
มาเกินปอนด์.6ครับ
มาเกินปอนด์จุดหก
ครับ
ลดอยู่นานไหมปอนด์จุดหก
ไม่นานครับ
ไม่นานแป๊บเดียวแสดงว่าร่างกายดีแล้วเผาผลาญเร็ว
ครับ
ปกติแล้วปล่อยกี่โลครับ
ปล่อย63ครับ
ปล่อย 63ไฟต์นี้ลดน่าจะชั่ง
ครับ
1.6 ปอนด์ ถูกไหมแล้วคุมไปทั้งหมดกี่โลจากค่าย
คุมมาทั้งหมด4 โลกว่าครับ
4 โลโดยประมาณใช่ไหมครับไฟต์ที่เจอกับใครอะครับ
ครับ วันนี้เจอกับนพเดชช.5 พยัคฆ์ครับ
ดูว่าเขาเป็นมวยอะไรยังไงบ้างครับ
เข้า เป็นมวยหมัดแล้วก็เข่าวงในเหนียว
อือฮะแล้วทำมวยอะไรอะ
เรามวยฝีมือ
วางเกมยังไงบ้าง
ครับเข้าก็ได้ครับ
ฝีมือเข่าวางเกมยังไงบ้างครับ
ก็ ตั้งรับ เตะสกัด
ก็ฝีมือไปก่อน
ครับ
แล้วก็ไปปลาย เข่า
ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ราชบุรีครับ
ค่ายอะไรครับ
สอบบึงบางแพครับ
มีใครปล้ำให้บ้างครับ
ยอดขุนศึกมอราชภัฏแล้วก็ก้องสยาม แล้วก็พวกลูกแมนมอราชภัฏ
อือ
หมู่บ้านจอมบึงครับ
ซ้อมที่ไหนนะ
ลัดลีครับ
ค่าย ค่ายเลยนะ
สอบบึงบางแพ
ใช่ค่ายมอราชภัฏปะค่ายเดิมปะ
คนละค่ายครับแต่เข้ามาซ้อมด้วย
อ๋อคนละค่าย อ๋อแต่เข้ามาซ้อมด้วยกับเราอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ่าฮะ อ่ะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้อายุ19ครับ
สูง
169ครับ
ฝากแฟนมวยราชบุรีหน่อยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ฟอร์มหลังๆเป็นไงบ้าง
ชนะหมดครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
ชนะมา9ไฟต์ติดแล้ว
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงครับ
ไฟต์นี้ก็ไฟต์ที่ 10
ครับ
ต้องขึ้นเลขสองหลักให้ได้นะ
ขึ้นได้ครับลูกพี่บอกว่าถ้าเกิดชนะมีอาชีพให้มือหนึ่งเลย
ขอบคุณครับ อ๋อล่วงหน้า
10 ครั้ง 10 ครั้งชนะ
อ๋อลูกพี่ที่ว่าคือใครครับ
เสียเอกเสาบึงบางแพครับ
เสียเอ็กซ์สอบึงบางแพ
ครับ
ถ้า10ไฟต์เอาไปเลย10,000
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ